สวัสดีค่ะ มาเด้อเมนูข้าวดาวหอย <laughs> ข้าวดาวหอย <laughs> ตำหมึกแตง กับปลาพี่น้อง ปลาย่างเกลือ แล้วก็ผักกะหล่ำนี่ล่ะข้าวดาวข้าวดาววะ <laughs> ข้าวดาวข้าวดาว คิดว่าข้าวดาวก็ข้าวดาวพี่น้องเอ้า โซย ทุกปีเนาะ ได้สวดมนต์ข้ามปีปีนี้บ่ได้สวดมนต์ข้ามปีกินข้าวแล้วก็ อาบน้ำนั่งสวดเองอะพี่น้อง ไปถึงตีหนึ่งกัน <laughs> บ่ได้เฮ็ดแบบนี้บ่ บ่ได้ไปวัดกันนั่งสวดอยู่บ้านนี่แหละนั่งทำสมาธิอยู่บ้านนะพี่น้อง ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาหาเพื่อนนะคะ ปีใหม่แล้วสิ่งไม่ดีก็ละทิ้งไป ปีใหม่นี้คิดปรารถนาสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ครอบครัวอบอุ่นนะคะ จากใจเพื่อนนะคะคนหนึ่ง ช่วงปีใหม่บ่ได้เมียบ้านหรอกพี่น้อง พุ่นละหลังปีใหม่ สิบสี่สิบห้าสิบหกข่อยจะได้เมียบ้านพี่น้อง เมน เมนูข้าวดาวเขาดิ ตำแตงพี่น้อง เสียงประทัดเขาเจ้าจุดปงเป่งปงเป่งคือขึ้นคือขึ้น เป็นโนข้าวดาวนะคะ อืมแซ่บพี่น้อง ปีนี้ไม่ ไม่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีก็ ทำอยู่บ้านก็แล้วกันเนาะ ใครเฉลิมฉลองปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุขแฮปปี้มากๆนะคะ Cheers เห็นไหม ตำหมึกแตงให้หน่อย อืม อร่อยมาก ยาวไปยาวไป ค่ำคืนนี้ยาวไปยาวไป ดู อืม